สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแจกเงินฟรีแล้วก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้ว่ายังสามารถถอนเงินได้อีกหรือเปล่านะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นการแจกเงินฟรี EP ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เพราะว่าแจกทุกสัปดาห์ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับใครสนใจรับเงินฟรีเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแจกเงินฟรีเป็นการแจกโค้ดอั่งเปาของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า go daily นะครับแล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน go daily เช่นเดียวกันนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปล่าสุดนะครับก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยเนาะสำหรับคนไหนที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปาผ่านแอป go daily คุณผู้ชมต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน go daily ก่อนนะแอปพลิเคชัน go daily สามารถที่จะเล่นได้ผ่านระบบปฏิบัติการของ Android และคุณผู้ชมต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Money Wallet ด้วยเป็นกระเป๋าในการถอนเงินนะไม่งั้นเราจะไม่สามารถถอนได้นะถ้าหากว่าคุณมี 2 แอปนี้แล้วนะครับก็ไปรับเงินฟรีกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับเงินฟรีนะครับเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินกันก่อนนะครับว่า แอปนี้นะผมถอนไปนะครับเงินเข้าจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะเปิดที่ประวัตินะครับ โอเคนะครับนี่คือประวัติการถอนเงินนะครับรอสักครู่หนึ่งนี่ทุกคนเนาะถอนไปล่าสุดวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมนะวันนี้วันที่ 23 เดือนกรกฎาคมนะครับเมื่อ 3 วันที่ผ่านมานะครับถอนไปจำนวนอยู่ที่ 500 บาทนะครับแล้วก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อั่งเปาก็วันที่ 16 ที่ผ่านมาวันนี้ก็วันที่ 23 เนาะก็ได้รับมาอีก 21 นะครับวันนี้ก็เลยจะมาแจกอีกเหมือนกันนะอั่งเปามีจำนวนจำกัดทุกคนเนาะฉะนั้นก็ต้องรีบใส่ไม่งั้นก็มันจะมีเงินในส่วนของในซองอั่งเปาแล้วก็มีทั้งคะแนนด้วยนะ ถ้าว่าใครไม่ทันได้รับเงินก็จะได้รับคะแนนไปนะครับ ส่วนการหาเงินนะครับสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทหรือ 20 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทหรือ100 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะ ซึ่ง ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ที่ผมถอนไป 500 บาทนั้นผมสะสมเป็นเวลา 14 วันนะครับถึงสามารถถอนได้นะตรงนี้นะ โอเคนะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมารับโค้ดอั่งเปากันนะครับก็มาที่ ในส่วนของโค้ดอั่งเปาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับ จากนั้นก็ให้คุณพิมพ์นะตามผมนะครับผมนะเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรนะครับ 9 6 4 1 A N C แล้วก็กดแลกรับไปนะครับ ถ้าหากว่ารหัสถูกต้องนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าขึ้นแบบนี้หมายความว่าขึ้นได้รับรางวัลนะ ส่วนได้รับเงินหรือได้รับคะแนนนั้นก็ขึ้นอยู่กับโชคของคุณนะครับ ว่าคุณรับทันหรือเปล่านะครับ ใครที่ได้รับเป็นเงินแบบนี้ให้กดคำว่าถอนเงินตอนนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการถอนเงินนะครับผมนะ ส่วนใครที่หมุนติ้วๆแบบนี้นะเหมือนผมนะก็ให้เรานะออกจากแอปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรานะไปเข้าแอปใหม่นะเมื่อกี้มันบั๊กนะปกติคือมันจะบั๊กบ่อยนะเพราะว่ามีคนเล่นเยอะทุกคนเนาะแล้วก็ไปที่หน้าอั่งเปาใหม่นะโค้ดอั่งเปาใหม่แล้วก็ไปที่ประวัติการแลกรับตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะถอนเงินใหม่นะ กดเข้าไปแล้วรอสักครู่หนึ่งแล้วก็ให้เรา ถ้าหากว่าเราเคยรับมาเยอะนะแล้วก็หลายครั้งไม่ใช่เยอะหลายครั้งเราก็เลื่อนมาข้างล่างสุดนะมันจะอยู่ล่างสุดที่เป็นของล่าสุดนะกดถอนเงินตอนนี้แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ต่อไปก็รออย่างเดียวนะครับ หรือไม่ก็ออกจากแอปใหม่แล้วก็เข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันได้เนาะหรือไม่ก็ผมก็จะเข้าแอปใหม่แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ทุกคนนะผมก็ได้ทำการออกแอปใหม่แล้วก็เข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเป็นครั้งที่ 2 ก็ปรากฏว่าได้แล้ว ตอนนี้ก็จะกดยืนยันการแลกรับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันหมุนต่อนะ <laughs> ก็ต้องรอแบบนี้แหละทุกคนนะ ก็จนกว่ามันจะขึ้นนะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินเรียบร้อยนั่นเองนะครับผม โอเค ทุกคนนะมันขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดูที่การถอนเงินนะครับว่าเราได้ทำการถอนหรือเปล่าถ้าไม่นี่ทุกคนนะเราก็ทำการถอนแล้วก็สรุปว่าเราถอนแล้วก็ต้องรอประมาณ3ถึง5ถึง10ถึง30 นาที เงินก็จะเข้ามานะครับถ้าว่าเร็วสุดก็ 1 นาทีก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการที่เราจะหาเงินผ่านแอปนี้ก็คือเป็นการสะสมเหรียญนี้เนาะเหรียญนี้มาจากการที่เราไปล็อกอินตรงนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าผมล็อกอินวันนี้รับไปอยู่ที่ 8,000 คะแนน ก็กดคำว่าล็อกอินตอนนี้รับไป 8,000 เหรียญนะครับแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ ต่อมาคือภารกิจรายวันนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอ ถ้าหากว่าเรารับชมวิดีโอจนครบ 3 วิดีโอ เราจะได้นะครับสุ่มรับเหรียญประมาณ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญนะครับ ส่วนอันนี้คือการรับรางวัลจากการอ่านข้อความจากข้อความแจ้งเตือนเนาะ ก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วก็จะสุ่มรับอยู่ที่ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะว่าผมจะได้รับไปกี่เหรียญนะกดคำว่า get ไปเลยเนาะ ปรากฏว่านะผมได้รับมาอยู่ที่ 5,708 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็นะเดี๋ยวเราไปนะครับหาเงินกันต่อนะครับ ด้วยวิธีการนะครับทำภารกิจรายวันต่อก็คือเป็นภารกิจเกี่ยวกับการอ่านบทความ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ 3 ครั้ง 6 ครั้ง 10 ครั้งนะครับ ถ้าเราอ่าน 1 ครั้งเราก็มารับเหรียญเลยประมาณ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญ 3 ครั้งก็ 5,000 ถึง 5,500 เหรียญ 6 ครั้งก็ 8,000 ถึง 8,500 เหรียญ แล้วก็ 10 ครั้งก็ 15,000 จนถึง 16,000 เหรียญด้วยกันนะครับส่วนวิธีนี้คือวิธีการแชร์ไปยัง LINE นะครับตรงนี้นะโอเคนะเดี๋ยวเราไปทำการอ่านบทความกันเลยนะครับไปที่หน้าแรกที่ปุ่มแรกเลยนะครับ จากนั้นให้เราเลือกบทความที่เราสนใจผมจะเลือกเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับกีฬานะครับ จากนั้นก็เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะอ่านข่าวไหนผมจะอ่านข่าวเกี่ยวกับอาร์เซนอลเจอคู่แข่งเชลซี ตรงนี้ตั้งอันนี้นะครับและเราก็อ่านไปจะมีตัวจับเวลานี่ทุกคนนะมันจะหมุนไปถ้าหากว่ามันหยุดจับเวลานะเราก็แค่เลื่อนไปแค่นั้นเองเนาะอันนี้ผมก็ได้รับแล้วนะก็เป็นกล่องขวัญกดที่กล่องของขวัญได้เลยนะ ครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่468เหรียญนะและเราก็อ่านต่อไปได้เลยนะครับหรือเราจะเปลี่ยนข่าว ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้มันขึ้นเป็นแอดเนาะ สมมติผมจะเปลี่ยนเป็นข่าวการเมืองเนาะ อ่านไปแล้วก็มันก็จะมีตัวจับเวลาเหมือนเดิมเลยแต่ว่าพอเวลาเรานะครับอ่านเยอะๆนะมันก็จะเริ่มจับเวลาช้าลงนะถ้ามันหยุดก็เลื่อนไปแบบเมื่อกี้เลยเนาะ ก็ทำให้เรานั้นต้องใช้เวลามากหน่อยนะครับแต่ว่ามันเหมาะกับคนที่ เป็นสายอ่านข่าวอยู่แล้วนะอ่านข่าวได้เงินจริงอันนี้แหละทุกคนเนาะซึ่งบางคนนะเคยถอนเงินไปแต่ว่าเงินก็ไม่เข้ามาก็มีเหมือนกันซึ่งผมก็คิดไว้ว่าอาจจะทำเงื่อนไขไม่ตรงกันนะก็คืออย่างเช่นเขาให้เรานั้น เชิญเพื่อนด้วยนะครับบางทีก็เป็นกติกาเงื่อนไขใหม่เนาะเมื่อก่อนเคยไม่จำเป็นที่ต้องเชิญเพื่อนแต่ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าเราจำเป็นที่ต้องเชิญเพื่อนหน่อยนะอย่างต่ำก็มา10คนนะหรือ 2-3 คนนะเพราะว่าบางคนนะถอนเงินไปไม่ได้เชิญเพื่อนก็เงินไม่เข้ามาก็มีเหมือนกันตรงนี้นะครับฉะนั้นก็ลองไปเชิญเพื่อนเนาะซึ่งนะครับการเชิญเพื่อนนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะการเชิญเพื่อนนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าเราต้องไปเชิญเพื่อนที่เป็นเพื่อนเราที่แท้จริงนะการเชิญเพื่อนหรือการโปรโมทนะเป็นการโปรโมทมากกว่าเนาะแต่เขาแทนที่คำว่าการเชิญเพื่อนเนาะเราเพียงแค่ไปโพสต์ที่กลุ่มหาเงินนะแต่ต้องดูกฎของโพสต์ด้วย ต้องดูกฎของกลุ่มด้วยว่ากลุ่มนั้นเราสามารถที่จะ โพสต์ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเรานั้นไปทำการโพสต์แต่ก็มันผิดกฎของกลุ่มนะอาจจะโดนเขาบล็อกก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยในการที่เราจะไปแชร์นั่นเองเนาะซึ่งนะเราไปแชร์แล้วก็เมื่อมีคนมากดลิงก์ของเราสมัครผ่านลิงก์ของเราเราก็จะได้รับเหรียญเข้ามานะประมาณนี้เนาะ นี่ทุกคนนะนี่คือเกากีฬาต่อไปนะแล้วก็ดูเหมือนว่าเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้ของอั่งเปาตอนนี้เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน และนี่นะก็คือเป็นเงินอั่งเปาที่เราถอนไปเมื่อกี้23 บาทตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะใครที่ต้องการที่รับอั่งเปาก็ไปรับได้เลยนะครับผมนะโอเคดูเหมือนว่ามันยังไม่อัปเดตนะเหมือนกับว่าเน็ตช้านะเดี๋ยวผมจะออกใหม่ แล้วก็เข้าไปใหม่นะครับในส่วนของแอป go daily นะ เมื่อกี้ผมอ่านข่าวแล้วก็มันไม่ขึ้นอัปเดตว่าผมอ่านข่าวไปนะครับ นี่ทุกคนนะก็มาดูนี่ทุกคนนะก็อ่านไปแล้วครบ 3 ครั้งก็มารับเหรียญได้ตรงนี้เนาะส่วนใครที่ต้องการรับเหรียญมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ก็เพียงแค่มาทำในส่วนของภารกิจข้างล่างนี้ อย่างที่ผมบอกคือภารกิจการเชิญเพื่อนคืออยู่ตรงนี้นะ ก็กดเข้าไปแล้วก็ไปนำลิงก์แล้วก็รหัสเชิญนะ ไปแนะนำได้เลยเนาะส่วนภารกิจนี้คือวงล้อนำโชคเป็นการหมุนสปินนะครับ แล้วก็อันนี้งานทำเงินเป็นภารกิจเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ และภารกิจนี้คือเกี่ยวกับการอ่านข่าวทั่วไปเนาะ ก็มีเพียงประมาณนี้แหละทุกคนในส่วนของงานของเขา ส่วนวิดีโอก็มาดูได้เนาะ อันนี้เป็นวิดีโอที่เป็นวิดีโอยาวเนาะ ส่วนอันนี้เป็นวิดีโอสั้นนะครับ ก็กดเข้าไปปั๊บเลย ก็จะมีตัวจับเวลาตรงนี้นะครับ ก็จะจับเวลาก็ต่อเมื่อวิดีโอมันเล่นเนาะ แต่อันนี้คือนี่ทุกคนนะมันเล่นอยู่นะ มันก็จับเวลาไปทุกคน นี่ทุกคนนะก็ถ้าหากว่ามันหมุนไปจนครบ1รอบนะ เราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามาปาร์ตนี่ทุกคนนะกดเข้าไปเลยนะ รับมาอยู่ที่ 520 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ